นี่ครับก็ได้สั่งซื้อแก้วปั่นมาของ Deerma เนาะ น่าจะเป็น Deerma ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีความแตกต่างกับเจ้าแก้วปั่นตัวอื่นที่ผม ได้ลองมองหาสั่งมาก็คือว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยตัวแก้วมันเป็นสแตนเลสครับแล้วก็แบตต่อรอบคือ 1,500 มิลลิแอมป์ครับ ตัวชาร์จนะจะเป็น หัว Type C นะ ดีน่าจะชาร์จเร็ว ถามว่าทำไมผมเลือกสแตนเลส steel นะเพราะว่า เหมือนผมเคย ใช้ตัวแก้วพลาสติกพอใช้ไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันจะมีกลิ่นครับแบบต่อให้ล้างยังไงมันก็ยังมีความแบบติดกลิ่นนะก็เลยรู้สึกว่างั้นลองจะมีสักแก้วหนึ่งที่มันเป็นสแตนเลสแล้วเผื่อว่าจะทำ พวกแบบ ปั่นพวกอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวสแตนเลส steel ตัวเนี้ยมันจะมี ฝาหัวปิดแก้วมาเพิ่มอีกอันมันเป็นฝาพลาสติกนะน่าเท่าที่อ่านรีวิวดูสำหรับคนที่สั่งซื้อก่อนหน้านี้เขาบอกว่า ตัวฝาเนี่ยค่อนข้างจะเปิดยากหน่อย คิดว่า น่าจะประมาณหนึ่ง อันนี้ลองเปิดดู ถ้าให้เปิดโดยการกดเปิดปกติเนี่ยด้วยมือข้างเดียวนะ จะเปิดไม่ออกครับ แต่เวลาจะกดเปิดอ่ะให้กดปุ่มตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นปุ่มยางที่กดแล้วมันคล้ายๆลมเข้านะ น่าจะเปิดง่ายขึ้น ไม่ง่ายว่ะถ้าเกิดเปิดมือเดียวไม่ง่ายจริงๆ โอ้แก้วก็มีความหนักประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ว่าดูจากรูปทรงแล้วมันให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมสำหรับแก้ว ที่แบบเขาเรียกว่ามีความแบบ มีตัวปั่นภายในอ่ะมันก็จะมีความหนักอยู่ประมาณหนึ่งน้ำหนักแค่ตัวแก้วนะ ตัวแก้วมันอยู่ที่ประมาณ259 กรัมครับ โอ้มันหนักเท่าแก้วเลยฉะนั้นโดยรวมของแก้วเนี่ยก็จะหนักประมาณ500 กรัมอ่ะเราวางแก้วไว้เนี่ย นี่แค่ฝา ถ้าใส่แก้วปุ๊บมันจะเป็น 546.1 ครับค่อนข้าง ครึ่งหนึ่งครึ่งโลเลยก็คือผมสั่งมาช่วงแบบ12 12นะ ตัวแก้วมันค่อนข้างที่จะแบบ ให้ความรู้สึกที่น้ำหนักกำลังดีมันอาจจะหนักไปสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายตัวแก้วแต่ว่า เชื่อเหอะในราคานี้นะที่ผมได้มามันแค่ประมาณ500เศษบวกค่าส่งนิดนึงอาจจะประมาณ600แต่ว่าก็ให้ความรู้สึกว่าดีประมาณนึงเลย ยังไม่ลองใช้เลย แนวว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็น มันเปิดยาก ให้เวลากดเอามือข้างนึงกดตัวนี้นะเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นคล้ายๆฝาแรงดันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากดให้มีอากาศเข้าไปเราจะสามารถใช้อีกมือนึง เปิดอันเนี้ยได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแน่นเหมือนกันแล้วก็ ผมว่ามันก็มีการออกแบบภายนอกที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มี ดูดิ ดูสี ดูความเงา ตอนแรกคิดว่ามันจะได้มาแบบกองแกง แต่พอมันเป็น feel สแตนเลส ก็ เนี่ย ให้ทรงเหมือนซื้อแก้วกาแฟสตาร์จุดๆๆเลย ก็ค่อนข้างให้ความรู้สึกที่แบบแน่นหนา แล้วก็ความหนัก <laughs> ที่มากกว่าแก้วสตาร์แน่นอน โอเค คราวนี้เราจะมาทำการปั่นนะ เราจะเริ่มต้นจากเหล็กโยกกันสักกัน โอเคครับ หลังจากที่ผมพยายามแบบบิดลงไป ผมน่าจะลงไปเกินแหละ ผมว่าเราต้องเผื่อพื้นที่สำหรับการลงไปหน่อย ได้ ไม่ได้ แม่เจ้าไม่สนิทแล้วเนี่ย โอเค นี่คือ ความละเอียดของการแบบ ปั่นนะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าที่ผมลองใส่ลงไปเนี่ย มันใส่ลงไปทั้งลูกโดยที่แบบไม่ตัดไม่ฝานบางเลยไม่ได้นะ เพราะว่ามันด้วยความที่ไอ้ช่องเนี่ยมันค่อนข้างเล็กมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าพอ ปั่นเนี่ยมันกลายเป็นว่าชิ้นที่ใหญ่มากมันก็จะปั่นไม่ได้ ด้วยความที่แบบเจ้าตัวใบมีดของตัวเครื่องปั่นนะมันเล็กมาก เนี่ยมันจะออกมาประมาณนี้ ผมมันได้ครึ่งๆนะ มีข้อดีและข้อเสียนะ โอเค หลังจากได้ลองเจ้าตัว Deerma แล้วไอเนี่ยรู้สึกว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียของมันแหละ เรื่องความ safety รู้สึกว่าปลอดภัยดีนะ เพราะว่ามันจะแบบคล้ายๆว่า safe เรา ถ้าเกิดเราปิดฝาไม่สนิทหรือไม่ใช้งานมันก็จะแบบมีความแบบมีโอกาสทะลักออกมาได้อะไรเงี้ย มันก็จะขึ้น safety ว่าปั่นไม่ได้จนกว่าจะหมุนแก้วใหม่อีกรอบให้มันสุดสุดจนสามารถแบบปั่นได้ดี ในแง่การใช้งานรู้สึกว่ามันก็มีความรู้สึกว่า ตัวหัวปั่นอะ มันผมว่าไฟมันอาจจะแรง แต่ว่าถ้าเกิดถามว่า ในแง่ของแก้วปั่นแบบนี้ด้วยแหละพอเราไม่เห็นตัว texture ข้างในด้วยความที่มันเป็นสแตนเลสมันทำให้เราแบบเหมือน ไม่รู้ว่ามันปั่นเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยอันนี้มันข้อเสีย แต่ว่าเรา <coughs> อนุโลมให้เพราะมันเป็นถ้วยสแตนเลสขอโทษในความแบบสกปรกนิดนึง อร่อย ครับ ก็สำหรับใครที่แบบดูก็พิจารณาดูว่าตัวเองชอบถ้วยปั่นแบบไหนก็อาจจะแบบไปซื้อถ้วยใสดีกว่า ในความชอบใครแต่ปั่นเสร็จแล้วก็เทออกล้างอะไรเงี้ย ก็ยังจะดูดี แต่อันนี้มันก็มีข้อดีตรงที่ถ้าเกิด มันเป็นของเย็นเราก็เก็บไว้ในแก้วนี้ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสแตนเลสแบบเก็บอุณหภูมิครับ ครับไว้เจอกันใหม่กับ BOYDรีวิวรอบหน้า เจอกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย ปกติก็ติเรื่องเล็กๆแล้วกัน อาจจะมี ด้วยความที่อันเนี้ยเป็นแก้วหัวปั่นใช่ไหมแก้วหัวปั่นเนี่ยโอเคเลยครับ ถ้าเกิดใช้กับแก้วนี้ แต่ว่าแก้วตัวเสริมเนี่ย มันมีตะปูแบบเนี้ยเข้ามา ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่ตะปูพวกเนี้ยจะขึ้นสนิมเราอาจจะทำให้เรา กินน้ำที่ผสมสนิมกับอันนี้เข้าไปได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสำหรับใครได้หัวฝามาแบบเนี้ย แล้วรู้วิธีนะก็หาอะไรมาปิดอย่างเงี้ย ให้มันไม่เกิดแบบโอกาสที่จะมีสนิมกับตัวเนี้ยก็จะดีครับ ส่วนตัวก็เลยคิดว่าอาจจะใช้เจ้าตัวหัวปั่นเนี่ยไปเลย กับน้ำหนัก 500 กรัม ที่ทำให้ทางแก้วมี 500 กรัม ก็พอรับได้ถ้าเกิดจะต้องไม่เจอแบบนี้ เนาะ ก็คงจะใช้แบบนี้ไปเลยแล้วกัน แค่นี้ละ บ๊ายบาย